Hi guys, greetings from Sunday Walking Market in Chiang Mai, Thailand. Now it's almost six o'clock and something special happens here right at six o'clock. So stay tuned.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีวิชัยชโย
ฝาก โลก ให้ รู้จัก ฝากเสียสักวิญญาณ ศิล
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ น่าภูมิใจนะครับ ที่ท่านเห็นนั่นแหละครับคืออัตลักษณ์ไทยที่ระบือไกลไปทั่วโลก หลายประเทศหลายชาติพันธุ์ที่อยู่มายาวนานกว่าไทยก็ทำให้ได้อย่างไทยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่และภารกิจลูกๆของเราหลานของเราร่วมกันรักษาอัตลักษณ์ไทย ฝากโลกให้รู้จักฝากศีรศักดิ์วิญญาณไทย ท่านผู้ชมครับมกโท ห้าจุดศูนย์ ขอให้ชื่อตอนนี้ว่าอัตลักษณ์คือลมหายใจของชาติพันธุ์ การที่ต่างชาติเข้ามาบ้านเราเขาเคารพธงชาติเรา เพราะเราได้แสดงให้ต่างชาติเห็นถึงความรักและความศรัทธาในอัตลักษณ์ของตนเองเป็นกฎธรรมชาติที่มนุษย์ทุกๆชาติจะต้องยอมรับอัตลักษณ์นั้นเมื่อเจ้าของอัตลักษณ์แสดงความรักและศรัทธาอย่างเข้มแข็งให้เห็น บุคคลใดที่กล่าวประณามชาติตนเองจะไม่มีชาติใดยกย่องเว้นแต่จะหลอกให้ทำลายเพื่อตนเองเข้าครองเสียเองเท่านั้น ขณะนี้ใครๆที่มาประเทศไทย เห็นแล้วอยากจะกลับไปเคารพธงชาติตนเองเหมือนเรา แต่เขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีสถาบันรวมจิตใจไว้เป็นหนึ่งเดียวเหมือนเรา สถาบันทั้งสามของเราได้ผูกพันกับประชาชนมานาน ถึงแม้กระทรวงศึกษาธิการจะถอดวิชาประวัติศาสตร์ออกไป แต่ความผูกพันยังคงสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น บัดนี้รัสเซียได้สำนึกจึงจัดพิธีรำลึกถึงกษัตริย์พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองที่ถูกปลงพระชนม์ในช่วงปฏิวัติรัสเซีย ก่อนจากนั้น ทหารยามถูกนักปฏิวัติสอนให้เรียกพระองค์อย่างดูแคลนว่า นิโคลัสโรมานอฟ มาถึงบัดนี้ถึงแม้จะสำนึกก็สายไปแล้ว ท่านผู้ชมลองคิดสิครับ ครอบครัวใดที่ทุกๆคนในครอบครัวยึดถือความเท่าเทียมกันหมด เด็กจะก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ตบหัวผู้ใหญ่เล่นเป็นเพื่อนขาดคนกลางที่เป็นศูนย์ศรัทธารวมใจย่อมมีปัญหาภายในแน่นอนอย่างอเมริกาน่ะเหรอแตกแล้วแตกเลยครับไฟมิกสัญญียากจะดับแล้วครับเพราะเขาไม่เหมือนเราไงครับ ในขณะที่ต่างศาสนาพยายามที่จะล้มอัตลักษณ์ไทยขอให้เราสบายใจได้เลย ยากครับเพราะคนของเราตื่นแล้ว ท่านเคยเห็นนักเรียนเชิดชูอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ถิ่นของตนเองไหมครับ ภาคอีสานมีครับนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นเขาแต่งชุดนักเรียนครับแต่แทนที่จะนุ่งกระโปรงก็นุ่งซิ่นน่ารักครับสวยงามต้องชมเขาแล้วล่ะครับ ยังมีอีกครับที่โรงเรียนย่านตาขาวจังหวัดตรังครูพานักเรียนหิ้วปิ่นโตไปวัดในวันพระนั่นคือความสวยงามความพร้อมเพรียงและความมั่นคงด้วย เราต้องปรบมือให้ชาวไทยผู้ฟื้นอัตลักษณ์ไทยแล้วล่ะครับ บทเรียนเรื่องสถาบันกษัตริย์ของมาเลเซียที่น่าศึกษา เนื่องจากการปกครองของประเทศมาเลเซียในอดีตเป็นระบอบนครรัฐหรือ City State แต่ละรัฐมีประมุขเป็นสุลต่านระบอบการปกครองของแต่ละรัฐสมบูรณ์ในตัวเองเท่ากับหนึ่งประเทศแต่เมื่อนำทุกๆรัฐมารวมกันเป็นหนึ่งประเทศเรียกว่ารัฐชาติหรือ Nation State ก็จำเป็นจะต้องจัดการให้ผู้นำรัฐที่เรียกว่าสุลต่านได้เลือกตั้งกันเองผลัดกันเป็นกษัตริย์วาระห้าปีกษัตริย์ของประเทศมาเลเซียเรียกว่ายังดีเปอร์ตัวนากงหรือเรียกสั้นๆว่าอากง โดยความรู้สึกของประชาชนของแต่ละรัฐในประเทศมาเลเซียต่ออากง จะไม่ผูกพันเหมือนพระมหากษัตริย์ของไทย เช่น กษัตริย์ที่มาจากสุลต่านรัฐกาลันตันชาวกาลันตันก็รักไปสิไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชากรของรัฐเกดาไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐปะหังหรือรัฐตังกานูเลย รอให้ถึงรอบสุลต่านของฉันเป็นอากงเมื่อไหร่เมื่อนั้นฉันถึงจะรัก ขณะนี้อากงของมาเลเซียก็เป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้น ไม่มีพระราชกิจมากมายเหมือนกษัตริย์ของไทย ความผูกพันระหว่างกษัตริย์กับประชาชนจึงไม่มี นักการเมืองเขารู้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยมีความผูกพันกับพระสกนิกรของพระองค์ยากที่จะตัดขาด นักการเมืองจึงมีความคิดที่จะตัดพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่โยงถึงประชาชน เพื่อทำลายความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน อันดับแรกคิดจะเสนอกฎข้อใหม่ที่ไม่อนุญาตให้กษัตริย์แสดงพระราชดำรัสสดต่อสาธารณะ นี่คือความวิตกจริต กลัวว่าพระมหากษัตริย์จะเป็นที่รักของประชาชนจึงให้บันทึกไว้ล่วงหน้าเพื่อตรวจสอบก่อนปล่อยออกอากาศ จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากที่สุดในสภา อย่างนั้นเรียกว่าระบอบเผด็จการรัฐสภาที่น่ารังเกียจ ในที่สุดระบอบที่เรารังเกียจรัฐสภาก็เอามาให้เรา โดยที่เราเป็นได้แค่ไอ้บื้อที่ไม่มีสิทธิปฏิเสธ ก็มีความเชื่ออยู่นิดๆว่านักการเมืองคงจะไม่เป็นพวกนั้นทั้งหมด นักการเมืองให้ประชาชนเป็นใหญ่แค่สามนาทีตอนหย่อนบัตรเลือกตั้ง แต่แปดสิบกว่าปีที่นักการเมืองหลอกเอาเวลาไปจากเรา เอาไปแล้วไปทำอะไร ดูสังคมสิครับไม่ได้ทำอะไรให้สังคมดีขึ้นเลยแล้วจะวางใจให้เปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่เอาไม่เสี่ยงครับ ต่อไป อยากจะบอกให้รู้ในเรื่องที่ไม่มีใครสนใจที่จะรู้ เช่นทุนการศึกษาจำนวนมากมายล้วนแต่เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เรียนจบแล้วพระองค์ไม่เคยทวงบุญคุณ โครงการพระราชดำริของอดีตพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้ากว่า สี่พัน โครงการยังมีอยู่ขณะนี้อยู่ในการดูแลของรัชกาลที่สิบและนายปิยบุตรจะทำไงต่อเนี่ยอย่าเชียวนะ อย่าคิดบ้าๆอย่างที่เคยคิดนะนองเลือดแน่ คนรุ่นใหม่ที่ติดภารกิจต้องเลี้ยงชีพต้องพาครอบครัวให้รอดท่านคงจะยังไม่รู้ก็บอกให้รู้ซะเลยนะ หนึ่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยี่สิบเอ็ดแห่งก็มาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สอง โรงพยาบาลขาดแคลนเครื่องมือแพทย์เงินจำนวน สองจุดสี่ พันล้านบาทที่พระราชทานเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับ ยี่สิบเจ็ด โรงพยาบาลก็พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สาม เครื่องช่วยหายใจเครื่องมือแพทย์รับมือโควิด สิบเก้า พระองค์ก็ไม่ได้ละเลย สี่ รถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยก็จากน้ำพระทัยของพระองค์รอสิบอีก ห้า รถครัวเพื่อประกอบอาหารเคลื่อนที่เป็นโครงการพระราชทานของรอสิบตั้งแต่วิกฤตสิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นแหละ หก ช่วงโควิด สิบเก้า เสียงเคาะประตูบ้านประชาชนยามดึกเพื่อรับถุงยังชีพนั่นของใครล่ะก็รอสิบไง เจ็ด ล่าสุดน้ำท่วมที่จังหวัดเลยรอสิบก็ไม่ทรงทอดทิ้งอีกนั่นแหละองคมนตรีไปถึงแล้วครับ สุดท้ายที่ต้องจำพระมหากษัตริย์บนโลกนี้ทุกๆประเทศไม่มีที่ใดเอาใจใส่รักประชาชนอย่างกษัตริย์ของไทยจำไว้ ถ้าเมื่อใด ที่นักการเมืองจัดระเบียบให้พระมหากษัตริย์หยุดพระราชกรณียกิจให้เป็นแค่สัญลักษณ์นั่นคือเล่ห์กลที่จะตัดกำลังศรัทธาของประชาชนต่อพระมหากษัตริย์ให้หันมาศรัทธานักการเมืองแทน เสียใจครับ ให้เวลามา แปดสิบ ปี พอแล้วครับ ให้ต่อไม่ได้แล้ว จำไว้ อย่าฝันเฟื่องและเอาประเทศมาทดลองทฤษฎีของตนเอง ทดลองมาแล้ว พินาศมาแล้ว พอกันที มะกะโทขอเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า อัตลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญ ฝ่ายที่ต้องการยึดครองประเทศไทย เขาจะต้องทำลายอัตลักษณ์ให้เสื่อมความนิยมให้ได้ และใช้อัตลักษณ์ของเขาแทน ซึ่งได้ทำมาแล้ว คือได้กำหนดให้ปกป้องอัตลักษณ์ของชนเผ่าเข้าไปในรัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา แปดสิบสาม วงเล็บ ห้า ดีที่มีคนแย้งให้เหตุผลที่รับฟังได้ จึงถูกถอดออกไป ถึงแม้รัฐธรรมนูญไม่ผ่าน แต่ไม่มีการบรรจุลงในรัฐธรรมนูญฉบับต่อไปอีกแล้ว ถ้าหากรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านสภาออกมาบังคับใช้ ป่านนี้โรงเรียนวิถีพุทธไม่มีเหลือพังพินาศหมด ด้วยเหตุผลการคลุมฮิญาบคืออัตลักษณ์ของเขาซึ่งระบุไว้แล้วในรัฐธรรมนูญ ท่านดูเอาเถอะครับ ท่านจะได้เห็นผู้ทำลายอัตลักษณ์ของชาติปรากฏนามชัดเจนอยู่ในวิดีโอ นั่นก็คือคนไทยนี่แหละครับ คนพุทธด้วย มีอำนาจด้วย เชิญชมวิดีโอครับ
ตีสิบเอ็ดนะครับกลางคืน ปลัดกระทรวงโทรมาหาผม เพราะว่าสนิทกันเรียนปริญญาโทด้วยกัน ประจักษ์ ไม่ทราบหรือไงกฎกระทรวง ไม่ทราบหรือยังไงกฎกระทรวงกับกฎโรงเรียนอันไหนใหญ่กว่ากันวะ กฎกระทรวงกับกฎโรงเรียนไหนใหญ่กว่ากันเพราะว่ากฎกระทรวงใหญ่กว่าครับ เออแล้วทำไมไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวง ไม่ทราบเหรอบอกทราบครับ ก็สักพักหนึ่งเลขาสบท ก็เอาอีกแล้วครับ ท่านรายงานผม เป็นระยะก็แล้วกันท่านทำไม่ถูกไม่ใช้กฎของโรงเรียนต้องใช้กฎกระทรวง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันท่านบอก ลงเครื่องท่านสุรสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ สั่งเลยบอกว่าให้ยุติเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดให้รีบลงมา ท่านก็ถือโทรศัพท์โทรต่อมาที่ผมเลยนะครับพอลงเครื่องอารมณ์ท่านอาจจะ นั้นอยู่นะครับพอตอนเช้านะครับก็มีเสไก่ ไก่อูนะ โทรมาหาผมนะครับว่ายุติแล้วยังเตรียมยุติให้ยุติได้แล้วให้จบในวันนี้นะครับคือเมื่อวาน นะครับตอนเช้าเลย
ต่อไป การเคารพธงชาติเชิงเปรียบเทียบกับความศิวิไลซ์ เรามีอัตลักษณ์ที่เด่นกว่าใครๆมากมาย ถึงแม้อัตลักษณ์ในการเคารพธงชาติของเราจะได้รับการยกย่อง แต่ต้องตระหนักว่าอัตลักษณ์ที่ดีเปรียบเป็นอาภรณ์อันสวยงาม คนของเราที่จิตวิปริตคิดจะถอดอาภรณ์อันสวยงามนั้นทิ้งเสีย ไม่ใช่ว่าไม่มี ท่านจำได้ไหม นายเนติวิทย์โชติภัทรไพศาล นักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนที่มีปัญหากับพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของนิสิตใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าคนคนนี้แหละที่บอกว่าได้ยินเพลงชาติแล้วจะอ้วก ก็เลิกสงสัยเมื่อพบว่ามีความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยเป็นสรณะ แต่ท่านผู้ชมครับ ก็รู้สึกได้ในพฤติกรรม ดูดูแล้วมันย้อนแย้งยังไงชอบกลนะ ก็ต่างชาติที่ยืนตรงเคารพธงชาติไทยเนี่ยก็เป็นคนมาจากประเทศต้นแบบประชาธิปไตยกันเกือบทั้งหมด โดยปกติแล้วความเป็นมนุษย์ก็ต้องมีจารีต มีประเพณี เพราะมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่อยู่กันเป็นชุมชน เป็นสัตว์โลกที่มีพัฒนาการของตนเอง ลำดับชั้นของคนในสังคมเป็นจารีตที่สร้างขึ้นได้และเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา ท่านคิดนะครับ นายเนติวิทย์บอกว่าองค์พระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าได้ทรงยกเลิกการหมอบคลานแล้ว นั่นเป็นประเพณีในการเข้าเฝ้า เวลาผ่านมาราชสำนักได้แก้ไขกฎระเบียบของราชสำนักอยู่เสมอ แต่นี่เป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณ เป็นการสอนให้รู้จักกตัญญูรู้คุณผู้ทรงก่อตั้งมหาวิทยาลัย แค่ปีละครั้งไม่น่าจะมีปัญหากับผู้ที่เตรียมเป็นปัญญาชนเลยนะครับ มหาวิทยาลัยเป็นแหล่งที่จะสร้างอารยชน เยาวชนต้องรับรู้การบ่มจึงจะรับรู้ว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร ถ้าเยาวชนไม่เรียนรู้ไม่รับการบ่ม จะเป็นผู้นำหรือผู้ถ่ายทอดไม่ได้ เราก็รู้กันอยู่ว่าสันดานคนถ่อยต่ำตมไม่รู้จักความควรหรือไม่ควร พูดเล่นล้อเล่นได้สักคน เดี๋ยวก็มีคนเอาอย่าง พูดจาจาบจ้วงบ่อยเข้าบ่อยเข้า ทำให้เสียระบบ มีผลเสียต่อการปกครองและเสียต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม เราจำเป็นไหมที่จะต้องรักประชาธิปไตยมากมายกว่าจารีตของเราเอง ถ้าหากไม่โกหกตัวเอง เราก็ต้องยอมรับว่าเราถูกหลอก นี่เป็นโจทย์นะครับ ลองไปคิดดู ประชาธิปไตยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะครับ ความศิวิไลซ์ต่างหากที่ควรจะเป็นเป้าหมายสูงสุด ความศิวิไลซ์เป็นเรื่องของจิต เมื่อจิตถูกพัฒนาขึ้นสู่ความเป็นศิวิไลซ์แล้ว การคิดทำลายกันก็ไม่มี จิตที่ศิวิไลซ์มีแต่ความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ผดุงรักษาและเคารพซึ่งกันและกัน จิตที่ศิวิไลซ์มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น ความโลภจึงไม่มี จึงไม่มีใครหลอกใคร แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือนำมวลประชาชนให้ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปพร้อมๆกับการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผู้ที่เข้มแข็งดูแลผู้อ่อนแอกว่า ผู้มีกินจะต้องแบ่งให้ผู้ที่หิว ไม่เอาเปรียบกัน ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน คำว่าความเท่าเทียมมีความสำคัญที่จะนำมาใช้ก็คือตรงนี้เอง เราควรรู้ว่ามหาอำนาจหลอกเราให้ตกเป็นอาณานิคมทางเศรษฐกิจด้วยระบอบประชาธิปไตย จากประชาธิปไตยหลอกให้ยอมรับการค้าเสรี อย่าดีใจกับคำว่าเสรีนะครับ มันคือเล่ห์อำพราง พฤติกรรมปลาใหญ่กินปลาเล็ก และมี เอ็น จี โอ เป็นเครื่องมือควบคุมรัฐบาล อย่างนี้ถูกหลอกไหมล่ะ ต่อไป กรณีไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราจะได้เห็นได้รู้จักตัวเองกันคราวนี้แล้วครับ เป็นที่กล่าวกันว่าไทยเป็นคนไม่มีวินัย แต่เราต้องรู้นะครับว่าไทยเรามีทั้งวินัยและมารยาทสุดๆเลย เมื่อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ไทยเราได้รับการยกย่องจากทั่วโลก เช่น ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลกบอกว่าระบบอาสาสมัครหรือจิตอาสาของไทยเนี่ยเป็นพลังฮีโร่เงียบ สื่อเยอรมันชมรัฐบาลไทยว่ารับมือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ดี สรุปได้ว่าคำชื่นชมไม่ควรมีให้แต่แพทย์และพยาบาล อาสาสมัครหรือจิตอาสาที่ไปเคาะประตูบ้านสู้ภัยโควิด สิบเก้า นั่นแหละเป็นผู้ที่เราต้องไม่ลืมพวกเขา เรื่องของโควิด สิบเก้า ได้บอกให้เรารู้และเข้าใจได้ว่า วิธีคิดของแต่ละสังคมไม่เหมือนกัน วิธีคิดของสังคมหนึ่งนำมาใช้อีกสังคมหนึ่งไม่ได้ เข้าใจได้เมื่อท่านได้รับฟังการให้สัมภาษณ์ของคนต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทย แต่ไม่ยอมใช้หน้ากากอนามัย เมื่อสื่อสัมภาษณ์ก็ให้เหตุผลดังนี้ครับ
Because uh, in Europe they told us, the biggest institutes in Germany and also in Boston, Harvard said it's senseless because the virus comes under the mask. It's so small and you always breathe your own bad air. So if you don't wear it, we have fresh air like this, and you can't change the air, it's under your mask.
เป็นไงครับวิธีคิดแบบฝรั่ง ในขณะที่ทัศนคติของคนไทยกลับคิดว่าการสวมหน้ากากอนามัยก็เพื่อกักเชื้อไม่ให้ไวรัสจากตนเองแพร่ออกไปเป็นอันตรายต่อผู้อื่น นี่แหละคือพรหมวิหารสี่จากพุทธธรรมของพระพุทธศาสนาละ ด้วยคนไทยเกรงว่าผู้อื่นจะเดือดร้อน แม้จะเป็นความทุกข์ก็ขอรับไว้ที่ตนเอง ไม่โยนความทุกข์ไปให้ผู้อื่น ทำให้คนไทยจึงสวมหน้ากากอนามัยกันทั่วหน้าฝรั่งเพิ่งมาสวมหน้ากากเมื่อตายกันมากมายนี่เอง เป็นไงครับท่านผู้ชม ท่านฟังแล้วเกิดอารมณ์ด้านบวกไหมครับ รู้สึกมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยไหมครับ อย่างนี้แหละที่แนวทางของพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่ต้องการของโลก ที่ไม่เคยได้พบในระบอบประชาธิปไตยจำแลงเลย ชาวโลกประชาธิปไตยเขารู้แล้วว่าประชาธิปไตยของเขามันโม้ครึ่งหนึ่งโกหกครึ่งหนึ่งผู้ที่ยินดีกับมันก็มีเพียงมหาอำนาจผู้ได้เปรียบเท่านั้น อย่างนี้ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลกจะไม่ยกให้ไทยเป็นชาติที่ควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดของเอเชียได้อย่างไร ทั้งหมดที่เป็นบวกเป็นผลมาจากอัตลักษณ์ไทยหรือสันดานไทยทั้งนั้นแหละครับ ต่อไปเป็นกรณี สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปรากฏการณ์ที่ทำให้ไทยเป็นข่าวในสื่อ ระบือไปทั่วโลกอีกเรื่องคือ นักฟุตบอลตัวน้อยๆจำนวน สิบสาม คน ชื่อทีมหมูป่าอะคาเดมี่ ได้เข้าไปเที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้าไปแล้วติดอยู่ในถ้ำออกไม่ได้เพราะน้ำปิดทางออกหมด เรื่องนี้ผมจะไม่พูดเหตุการณ์ที่เกิด ไม่พูดถึงการแก้ไขปัญหา แต่ผมจะพูดถึงผลของอัตลักษณ์ไทยที่ได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์จิตอาสาหลั่งไหลมาจากทั่วโลก ผลของเหตุการณ์ทำให้ชาวโลกทั้งโลกประทับใจกับอัตลักษณ์ไทยที่วิเศษยิ่ง ขอพูดถึงบรรยากาศที่ชาวจิตอาสานานาชาติที่เข้ามาร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ว่า เขาเจออะไรที่เขาประทับใจบ้าง บรรยากาศหน้าถ้ำ มีจิตอาสาอาสาสมัครหลายๆชาติที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกเหมือนกับงานสามัคคีกีฬาที่มีแต่ไมตรีให้กัน เป็นเรื่องของความผิดจากที่คาดหมาย ที่จิตอาสาก็ไม่คิดว่าจะได้พบในบรรยากาศของป่าเขา ก็คือ หนึ่ง มีอาหารบริการตั้งแต่รุ่งเช้าจนถึงช่วงดึก มีแม้แต่เครื่องต้มกาแฟเอสเปรสโซ่มาให้บริการกันกลางป่าหน้าถ้ำ สอง ต่างชาติทึ่งคนไทยภูมิใจ คืออาหารพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวที่ยกครัวมาตั้งบริการกันที่หน้าถ้ำเลย สาม ที่ทั่วโลกแปลกใจและทึ่งสุดๆ เพราะมีบริการตัดผมฟรีอีกด้วย งานนี้ทำเอาอาสาสมัครที่เดินทางมาจากทั่วโลกต่างก็รู้สึกในความมหัศจรรย์ ที่ทุกๆสิ่งปรากฏกลางป่าตรงหน้าเขาดังเนรมิต และทุกๆสิ่งมาด้วยน้ำใจทั้งสิ้นเป็นได้ไง นี่ไงครับ น้ำใจคนไทย สี่ ต่างชาติเขาคงคิดนะว่าเขาจะต้องสวมเสื้อผ้าซ้ำๆซากๆกลิ่นคงเหม็นจนเสือเผ่นหนีแน่ๆ แต่ปรากฏว่ามีบริการจิตอาสาซักเสื้อผ้าให้ฟรี ห้า ที่ทึ่งหนักชนิดที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนคือ เจ้าของที่นาสละพื้นที่ปลูกข้าวรองรับน้ำ โดยไม่ได้คิดถึงความเสียหายและสูญเสียรายได้ แต่ก็ทางจังหวัดจัดเงินชดเชยให้ หลังจากได้พบตัว สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่แล้ว ระหว่างที่รอเตรียมตัวพากลับออกจากถ้ำ ฝ่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวซึ่งเป็นเรื่องไม่ง่ายเลย แต่ที่ทั้งโลกต้องทึ่งและแปลกใจคือ เมื่อจอห์นโวลันเทนได้ดำน้ำเข้าไปในถ้ำและได้พบ สิบสาม หมูป่าครั้งแรก สภาพที่เขาได้พบคือมีอาการอันสงบ ถึงแม้จะติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลาเกือบสิบวัน หมูน้อยทั้งหลายรอดจากสภาวะขาดน้ำและอาหารได้อย่างไรมีคำตอบคือ คือสติและความมีน้ำใจแบ่งปันอาหารและน้ำที่มีอยู่น้อยนิด วิถีพุทธที่ช่วยให้เขาอยู่รอดคือ การลดความสูญเสียพลังงานโดยการนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นวิถีพุทธโดยแท้ ต่อไปหัวข้อสุดท้าย อัตลักษณ์คือลมหายใจของชาติพันธุ์ ท่านผู้ชมเชื่อไหม อัตลักษณ์ล้มชาติได้ อัตลักษณ์คือเป้าหมายอันดับต่อไปหลังจากเสร็จสิ้นสงคราม เมื่อยึดครองได้แล้วจะต้องทำทุกวิถีทางตัดความสัมพันธ์ทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่าที่เคยมีความโยงใยเครือญาติต่อกันและกัน ต่อไปเป็นเรื่องราชวงศ์ชิง เมื่อนักรบแมนจูเข้ายึดครองก่อตั้งราชวงศ์ชิงเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีนและปกครองจีนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ปี ได้พยายามใช้อัตลักษณ์ของแมนจูคือโกนผมด้านหน้าไว้เปียด้านหลังกดทับอัตลักษณ์ชาวจีนฮั่นโดยบังคับว่าถ้าเจ้าไว้ผมข้าจะไม่ไว้หัวเจ้า แมนจูได้ฆ่าชาวจีนไปนับแสนคนในที่สุดเมื่อราชวงศ์ชิงสิ้นสุดลงแมนจูก็อยู่ในสภาวะสิ้นชาติเพราะภาษาพูดและอักษรแมนจูหายเกลี้ยงต้องมารื้อฟื้นกันใหม่ที่มีเหลืออยู่คือชุดกี่เพ้าที่จีนยุคใหม่นำมาประยุกต์ผ่าข้างให้ดูเซ็กซี่นั่นเองส่วนอัตลักษณ์ของไทยจะอยู่ได้หรือไม่อยู่ที่คนของเรา
ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ
พวกมุสลิมเนี่ยเขาถือเลยนะทุกคนเท่าเทียมกันหมดอยู่เพียงต่ำกว่าพระเจ้าเท่านั้นเอง นี่ผมเคยเลยนะ ตอนคุณอะไรเนี่ย เป็นประธานสภาเป็นมุสลิมเนี่ย
อ๋อ วันมูฮัมหมัดนอมทา
อ่า
วันมูฮัมหมัด
เนี่ยเขานั่งกับพื้นกันในหลวงเลยผมบอกเรื่องอะไรอ่ะ คุณเป็นมุสลิมได้ไง คุณต้องนั่งต่ำกว่าพระเจ้าตอนนั้นแต่ผมก็เป็นคนไทยด้วยนะครับ เป็นที่ยอมรับและคนที่นั่งกับพื้นพูดกันในหลวงคนแรกคืออาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นั่นแหละตอนนั้นคุณขึ้นเป็นนายก ทุกฤทธิ์ด่าสัญญาไม่มีดีเลย สัญญานั่งกับพื้น
คึกฤทธิ์ด่าสัญญานี่มันแปลว่าอะไร คึกฤทธิ์เขาก็ไม่ใช่ชอบ
ไม่ใช่ครับบอกอย่างน้อยเป็นนายกคุยกันนะกับพระเจ้าเมียก็ต้องนั่งเก้าอี้คุยกันเท่ากันสิ
อ๋อนี่ในฐานะที่เป็นนายกใช่ไหม